แล้วแล้วควันนี้เองเอามาทำไม
คน
อ๋อ
ตะลุ่ม
หมุน เอาออกว่ะ
นี่เอามาใส่มา
ยานะ ไม่ต้องสูบบุหรี่นะ
แล้วไอ้รูปไอ้ยุงกัดไอ้ยุงหี เลย นี่
อันยมุนกิเลส อันตมุ
คน คนเห็นอ่ะ
ไม่ต่อยหรอกแม่มันตายแล้วลุงเอา
ฉันกลัวต่อย
นี่
แม่มันตายหมดแล้วลูก
ลิดว่ะลิดลิด
นะเอาไหม
ลิด
เอาไหมให้ นี่ไปตรงนี้จึ๊กอืม อร่อยแน่นอนเลยอ่ะ
ขอซิมขอซิมอันนี้นิดนึง
อ่ายกไปเลย
นี่เกสรมันโคตรอร่อยนี่ของอร่อยตรงนี้
ทาบ ทาบเอาไหม
แต่ก่อนกินแต่เกสรมัน
อือหือ
มันดิบนะเราก็ไม่กล้ากิน